ยังมีขายอยู่ป่ะ
เก้า คนสุดท้ายครับสิบจบครับเรียบร้อยครับทุกคนมีผ้าเชียร์หมดนะครับโอเคเข้าเลยครับ ไม่มันต้องมาตรวจวัดอุณหภูมิด้วยแล้วก็ตรวจผ้าเชียร์นะจ๊ะอ่ะมีคนทำผ้าเชียร์หล่นแบบนี้ไม่ฟังกูเลย <laughs> อ่ะเบาๆจ้ะประตูแตกไม่หานนะคะ เบาๆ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 นะจ๊ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทุกคนต้องมีใจเย็นค่ะมันต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนนะคะแล้วก็ตรวจพระเชียร์นะคะใจเย็น นะใจเย็นๆ ท้ายเมลอนหมดแล้วนะจ๊ะตอนนี้เมลอนหมดแล้วได้แผ่นรองแก้วสี่ใบ
เอาเอาสักแก้วหนึ่งก็ได้ครับงั้นอ่ะจัดจัดจัด
เอาสามเลย มันจะได้พอดี
แห้งแห้งสั่งดิสั่งดิ
อืม
ต้องเมลอนแล้วล่ะครับ
จ้า เมลอนปั่นเหลืออยู่สิบแก้วนะไม่หมดไม่ต้องกลับนะจ๊ะช่วยกันอุดหนุนนิด
แล้วเป็นเมลอนโซดาหรือเมลอนปั่นดีครับ
เอา
นึง
ปั่นก็ได้ครับปั่น
ปั่นอร่อยจริงพี่
อย่างปั่นน่ะ
อาหารสวรรค์แล้วเป็นแผ่นรองแก้วหรือ magnet ครับ
เอาแล้วไงแผ่นรองแก้วแล้วกัน
ได้ครับ สองร้อยบาทครับผม
เอาอะไรดีอะเอาแผ่นรองแก้วเอา ซี จี เอ็ม นี่แหละปะเอาหนึ่งศูนย์หกใช่ไหม
เออไหนๆก็มาแล้วมา
หนึ่งศูนย์หกครับ
นี่น้องสิตาแน่นอน ไป
ใช่เหรอ
ใช่แล้วแล้วก็อันนี้น้ำเราเนาะเสียบเสียบเสียบ เราว่านะ
จะได้
ได้แน่ฮะแกะตรงนี้เลยนะ
ไงมันก็ได้
ใช่
ได้ได้แผ่นรองแก้ว
ได้แผ่นรองแก้ว
ได้แผ่นรองแก้ว
กล้า มีใครมาลองไหมล่ะ จะเฮ้ย <laughs> ยังไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยแผ่นนี้ไม่ดีนะลืมปริ้นนะครับอ๋อไม่ใช่ฝั่งนี้เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
เอาไม่ดีเอามาเก็บมา
โอ้ดีดีเออ
ดีดี
ดีครับดีดีครับ
ดีอยู่ดีอยู่
กดแล้วกดแล้ว โอเค
ครับ
เฮ้ยเปิดเปิดไมค์ก็ได้นะ อันนี้ก็อยู่ในงานเขาเรียกว่าอะไรงานเปิดตัว
ตัวสิบสอง
หนึ่งสองเมลอนจุยนะครับข้างหลังนี้ก็จะเห็นเมลอนมากมาย
ซีเกม เมลอน
แล้วก็
เมลอนเมลอน
อ่าตอนนี้บรรยากาศข้างในไม่รู้ได้จะได้ถ่ายป่ะนะเพราะว่าเขาคงไม่เอาไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่าไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่าเออถ่ายข้างนอกดีกว่า
ไม่ เออไว้ดู ไว้ดูด้วยกันดีกว่าเออ
เออเดี๋ยวถ้าถ่ายเสร็จเดี๋ยวมาเล่าบรรยากาศให้ฟังแบบไม่ spoil ประมาณนี้กันแล้วก็
แต่ถามว่าในนั้นมีตากล้องไหมมีนะแต่เขาก็อยู่
น่าจะมีภาพนิ่งแหละแต่ว่า
ใช่
วิดีโอน่าจะให้อืมรอในนั้นดีกว่าแล้วก็นะ
วิดีโอห้าม แต่แต่เชื่อเหอะ
เดี๋ยวมันก็ต้องมีนะเออ
มีแหละ
คนมาก็ประมาณพันสองพันไหมตอนนี้ก็
เออ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราหันมาทางนี้ดีกว่าให้เขาดูเรียกว่าอะไร
ฮะ
ทางเข้าทางเข้าก็จะประมาณนี้นะก็จะแบบ
ใช่ครับความนี้ ถ้าผ่านเราจะได้นี่
อ๋อถ้าผ่านเราจะได้นี่เออแล้วเข้าไปข้างในได้ตามนั้นเดี๋ยวมาดูป้ายดีกว่าปะ อ่ะป้ายนะตอนนี้มีอะไรอ่ะ Angel Fortune People คันนิ้งคันนิ้ง
สลิง
แล้วก็อีกฝั่ง ฝั่งนี้เริ่มมาก็มีปลาก่อนเนาะปลาหิมะ <laughs> แล้วก็นี่ใครเจดาฟอร์จูนอีกแล้วมีน สิตานีนี่นีนี่นีน่านีน่า คันนิ้งไข่หวานมามิงแล้วก็คันนี้อีกอะ
ใช่ว่า ก็คาดว่าจะมี
แล้วก็ใคร ปิงเจดานิชาแสดงว่าหนึ่งเมมเขามีหลายบ้านหรือเปล่าเขาหรือมาวางกันหลายๆที่
ใช่ใช่น่าจะ
อ๋อประมาณนั้นก็มีประมาณนี้เดี๋ยวน่าจะมีอีกแหละเนาะ จบแล้วนะครับก็ตามนี้เดี๋ยวดูลักษณะพื้น
แล้วนะครับ
เละ เดี๋ยวเขา
สนุกสนุกแต่วันนี้สนุก
เดี๋ยวเขามีทีมเก็บเรียกได้ว่าใครที่มาก็คือคุ้มมากเพราะว่าดูเต้นเมลอนจน
จน
อิ่มอะ
เออจุกอะจุกจุกกันเลย
บอกเลย พุ่มกับครับ take อีก take อีกอยากได้เอา take อีก take อีกจะดูอีกอะไรอย่างเงี้ยเออเออเออเขาจะเยอะเขาจะเยอะจะดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเพลงที่มาดูแสดงสดสนุกนะเพลงรองก็ประทับใจมากนะเพลงเรารู้สึกเป็นเพลงความหมายที่ดี
คันเยอะคันเยอะคันเยอะ ใช่ใช่ เออ ใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทัน
เออเอาแบบ
เพลงรองมาซึ้งน้ำตาจะไหลไม่รอนไม่รอนฮะเดี๋ยวใจเย็นๆเออ
อารมณ์อารมณ์ อารมณ์อารมณ์แบบเนี้ยดีสักพัก ไม่ต้องจุดค่ะ
เออ <laughs> ประมาณนั้น ก็เลย
เออเออเออไม่ทำไม่ทำจริง
นั่นแหละตามนั้นแล้วก็เดี๋ยวรอดูมิวสิกวิดีโอแล้วกันก็น่าจะน่าจะเป็นเป็นมิวสิกวิดีโอที่ดีนะมันก็มันก็จะคล้ายๆของญี่ปุ่นนั่นแหละเนาะที่แบบว่าเป็นการแสดงเวทีอะไรเงี้ยเออดูคงประมาณนั้นแหละ
ใช่ใช่ แต่แต่
ก็ใส่เต็มดูแบบเละพื้นนี่แบบว่า
แน่แน่แน่
<laughs> เขามีใส่
เนี่ย
เอฟฟงเอฟเฟกต์ควันอะไรอย่างเงี้ย
ควัน ควันควันเพราะว่าควันมันใส่ด้วยมันจำเป็นเพราะว่าเวลาพวกเส้นแสงยิงออกมามันจะเห็นชัดขึ้น
ครับ อ๋อ ครับก็ก็ถือว่าสองเพลงเป็นสองเพลงที่ดีนะ
อ่า
โชคดีที่มีพี่ลีนะอยู่เขาแบบว่าเลือกเพลงมาเด็ดๆทั้งนั้นเลย
อ่า
บอกเลย บี
ย้ายไหม
บีเคอดแล้วเพลงเด็ดๆอ่ะเจอเจอลีนะเอามาเรื่อยๆโอ
มีมีมี มีมีย้ายไหม
บี เค ไม่ได้ใช้แล้วหลายๆเพลงอย่างเมลอนอย่างเงี้ยนะ
อ่าพวกรุ่นพี่ครับดูเซนไปเซนไป
เขารู้จัก
เซนไปเบนเคฮะ
ครับเขารู้จักเพลงดีว่าเพลงไหนเด็ดๆอะไรเงี้ย
ย้ายไหม สนใจย้ายย้ายมาอยู่นี่ไหม
มิวสิกไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็
ได้
นี่แหละเด็ดเด็ดเด็ด ตอนนี้พวกแฟนคลับก็ได้สลายการชุมนุมไปแล้ว
แล้ว
<laughs> กลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น
อ่าฮะ หมายถึงว่าเขากลับบ้านกันเออไปแล้วอะไรเงี้ย
สลายสลายตัวกลับบ้าน
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวยังไงเราดูเมลอนแล้วกันนะวันนี้ก็คงประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มางานจับมืออีกวันนึงโอเคครับ
อ่าเดี๋ยว อ่าใช่ใช่